คนทั้งหลายวันนี้จะได้นำเรื่องสังวรห้าประการมาสนทนาภาษาธรรมในรายการธรรมะลอยลมธรรมะนำสุขใจมาสนทนาเก็นทันญ,ญาติโยมตามสติปัญญาสังวรห้าได้เก่ศีลและสังวรสํารวมระวังในศีลสติสังวรสํารวมระวังในสติส ยาณสังวรสำรวมระวัง้วยยานขันติสังวรสำรวมระวังโดยขันติวิริาะสังวรสำรวมระวังด้วยความเพียรในอาการทั้งห้าประการนี้จะอธิบายในคําว่าสังวรก่อนว่าหมายถึงความสำรวมระวังมิให้บาปอากุศลเกิดขึ้นในสันดานพยายามละบาปอากุศลที่เกิดขึ้นแล้วเพียรให้บุญกุศลเกิดขึ้นในสันดาน รักษาบุญกุศลที่เกิดขึ้นแล้วมิให้เสื่อมไปจำแนกว่าเป็นห้าประการพวกไดเป็นห้าประการว่าให้เราสำรวมศีลและสังวรสำรวมระวังในศีลได้เกิการรักษากายวาจาให้เรียบร้อยปราศจากโทษซึ่งเป็นเหตุทําใจมิให้วันไหววาดวันในอะไรอะไรทั้งเป็นเหตุให้สำรวมระวังโดยกายวาจาเป็นอย่างดี มิให้สินขาดตะลุด่างปร้อยตั้งใจรักษาความประพฤติของตนโดยความคุมมิให้เกิดความเสียหายโดยเฉพาะคลหัดควรตั้งอยู่ในหลักบินเกศินสำหรับบรรพชิตก็ต้องเป็นผู้สำรวมด้วยปาติโมกสังบรถึงพร้อมด้วยอาจระและโคจรมีปกติเห็นเป็นภัยในโทษเพียงเล็กน้อย สมาทานศึกษาและศิกษาบททั้งหลาย 2. ส,สติสังวรสำรวมระวังโดยสติคือเป็นผู้มีสติมิได้ฝันเฟือนหลงลืมไม่ประมาทแล้วทำกรรมชั่วยาบจึงเห็นเหตุให้สำรวมทางกายและวาจาและใจโดยตรงจะพูดจะคิดอะไร ต้องอาศัยสติระลึกถึงการกระทํำเหล่านั้นว่าความควรหรือไม่ควรอย่างไรใจสติเป็นเครื่องห้ามสกัดกั้นไว้ไม่ให้เกิดความกำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงในอารมณ์ที่มากระทบกางตาหูจมูกลิ้นกายใจส่วนยานสังวร สํารวมระวังด้วยยานได้แก่เป็นผู้รู้จากเหตุผลรู้จักใจปัญญาเฉพาะพิจารณาให้เกิดความรู้เท่าทันเพื่อมิให้ใจตกไปสู่อำนาจของอารมณ์ต่างๆมีรูปเป็นต้นขันติสังวรสํารวมระวังด้วยขันติคือการรักษาปกติภาพของตน ไว้ในเมื่อถูกกระทบด้วยสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาท่านแบ่งประเภทของคันติไว้เป็นสามอย่างคือตีติขาคันติอดทนด้วยการอดกั้นไว้ตะโปตัปะคันติอดทนตนเป็นตะบะเดชะคือเอาชนะสิ่งที่เป็นค่าศึกได้สามอาทิวาสนคันติ อดทนจนสามารถทำให้สิ่งที่เป็นค่าศึกกลายเป็นมิตรและใช้ประโยชน์จากสิ่งที่เหล่านั้นได้วิริยะสังวรสารวมระวังด้วยความเพียรคือมีความเพียรชอบในการงานเมื่อจิตคิดท้อแท้ต่อกิจการก็ให้ใช้ความบาปบัน่นเป็นแรงหนุนในกิจการนั้นสำเร็จได้ พยายามทำงานอย่างไรอย่างไม่ละลดละและต่อเนื่องจนประสบความสำเร็จ เลิญตอนเนี่ยโยมสาธุชนพุทธบดีสัตว์ตังหลายพี่พระบาทสมเด็จพระวชิลเก้าเจ้าอยู่หัวทรงประกาศพระราชทานปฐถมบรมราชโองการว่าเราจะสืบสารต่อยอดและปกครองแผ่นดินเพื่อประโยชน์สุขของอาณาประชาราชของประเทศไทยอันนี้เมื่อตามาได้อ่านพร,พระถมบรมราชโองการของพงแล้วมีความเลื่อมใสศรัทธาที่พระองค์ท่าน มีพระราชดำริและวินิจฉัยว่างานที่พระบาทสมเด็จพระภูมิพลอดุลยเดชมีตราธิเบตได้กระทำได้กระทาไว้เมื่อเจ็ดสิปีที่ล่วงผ่านมาและงานใดที่เป็นประโยชน์ก็ล้วนทุกชิ้นทุกอันพระองค์กะสื่อสารต่อยอดในงานเหล่านั้นก็นับว่าพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงไว้ถึงทศพิธราชธรรมอาตมาจึงถือ ปฐมปองค์ราชองการของพระองค์นี้มาด,ดําเนินงานในการสร้างงานที่อาตมาข้างคาอยู่งานข้างคาที่อาตมากําลังดําเนินการอยู่นี้เป็นงานเกี่ยวเนื่องกับราชงวงศ์จึงจําเป็นที่สุดต้องขอประชามติเสียกอ่อนแล้วเมื่อประชามติเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ดําเนินการขอใช้ที่ดินขอมติเห็นชอบแล้วก็จะได้ทั้งฝ่ายสงและฝ่ายฆราวาส แล้วเราจะได้ทาหนังสือถึงนายอำเภอในนามของมูลิติวัด,ดเนืองและกดําเนินการถึงจังหวัดและนําถึงจังหวัดกาบังคมทูลทรงทราบฝ่าละองธุดีพระบาทในรถเก่าพระบาทสมเด็จพระวชิระเก้าเจ้าอยู่หัวว่าทรงโปรดประการใดในงานนี้เพราะงานนี้เกี่ยวเนื่องในราชวงศ์ควรเกิดการที่จะนําทุนเก้าไปทรงทราบในการสืบสาร,ต,สารต่อยอดที่จะมาทางานสืบสารต่อยอด ในโครงการเฉลิมพระเกีรยรติบนราชีวงมาทําเมื่อพระองค์ทรงพระราชทานหรือว่าเห็นควรประการใดอาตมาก็จะได้ดําเนินการนั้นให้เป็นไปตามโครงการและพระประสงค์เดิมประสงค์โครงการพระมหาธาตุเจดียด์นี้จะสร้างถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชนริน,นีน,นาถ ทรงเจริญประชนมัยม่พรษาครบหกสิพรรษามาปีสาเมื่อมาถึงการสมัยยุคนี้ล่วงเลยมาเน่นนานอาตมาก็เห็นว่าเป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระวะชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสเสด็จเถลิมสิริราชสมบัติอันเป็นปีบรมราชาพิเศษและเป็นปีมหามงคลที่สูงสุดของประเทศไทยอาตมาจึงได้พยายามดึง งานฟื้นงานเก่าๆสืบงานเก่าๆที่เกี่ยวข้องกับเฉลิมพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ขึ้นมาเพื่อที่จะให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและเป็นประโยชน์แก่ประชาชนและน้อมเป็นพุทธบูชาแด่พระสัมมาสมัมพุทธเจ้าและน้อมถวายในพระบุญญาธิการแห่งพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวตลอดถึงสถาบันพระบรมราชกีโองทุกพุะององได้ เจริมพระเกียรติท่านและก็เพิ่มภูนในพระบุญญาธิการของท่านให้สถาพรยิ่งๆขึ้นไปในฐานะเป็นพระสงค์ในพุทธศาสนาและร่วมกับประชาชนและส่วนราชการทุกๆท่านก็จะได้ช่วยกันหากองทุนต่างๆบัดน,นี้ได้จัดการดําเนินการเขียนแปลจนเสร็จแล้วจึงขอให้ทุกท่านผู้เป็นชาวไทยเป็นชาวพุทธผู้เห็นความสถาพรแห่งพระพุทธศาสนา และเห็นแก่แผ่นดินในภาคใต้ให้สถาพรมั่นคงสืบไปก็ปขอให้ช่วยกันสืบสารและช่วยกันพยายามประครับประคองให้โครงการนี้ได้สําเร็จลุล่วงไปดังความประสงค์ให้นึกอิกทีว่าโครงการนี้ทําเพื่อแผ่นดินทั้งชาติทําแผ่นดินของประเทศไทยให้มั่นคงสถาพรเรียกว่าพระเจดีพระมหาธาตุเจดีเพื่อแผ่นดิน ส่วนจะสร้างเสร็จหรือไม่เสร็จนั้นขึ้นอยู่กับจิตศรัทธาของญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกคนใครมีกําลังกายทํากําลังกายใครมีกําลังทรัพย์ช่วยกันกําลังทรัพย์ใครมีกําลังวาจาช่วยกันลองเป่าประกาศประชาสัมพันธ์ไปเพื่อให้งานชิ้นนี้ได้สําเร็จไปงานชิ้นนี้ไม่ได้เป็นของไครเป็นของแผ่นดินงานชิ้นนี้เป็นของแผ่นดินจึงขอเจริญพรมาให้ญาติโยมได้ทําความดีร่วมกัน ชีวิตของท่านจะได้สถาพรชีวิตของท่านจะได้เจริญรุ่งเรืองไปถึงตลอดถึงลูกถึงหลานอันนี้อาตมาขออนุโมทนาบุญทุกท่านทุกคนเลยสาทุกขอให้เจริญเทิญน